สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประโยชน์ดีมีทุกวัน วันนี้ขอชวนทุกคนมานั่งฟังเรื่องสำคัญ ที่หลายคนอาจจะเคยรู้สึก แต่ไม่กล้าพูด หัวข้อของวันนี้คือ อย่าอายกับ 4 สิ่งนี้ในชีวิต แม้แต่ครอบครัวหรือสังคมรอบข้าง บางครั้งเราอาจถูกกดดันจากความคาดหวังรอบตัว แต่ชีวิตของเราเราควรเลือกเองอย่างภูมิใจ มาค่ะ ฟังกันแบบสบายๆ พร้อมกาแฟสักแก้ว 4 สิ่งที่ไม่ควรอาย แม้ใครจะมองยังไง 1. งานที่คุณทำ ไม่ว่างานของคุณจะเป็นแม่บ้าน ขายของออนไลน์ รับจ้างรายวัน หรืออาชีพไหนๆ ตราบใดที่มันสุจริต ไม่เบียดเบียนใคร และคุณทำมันด้วยใจเต็มร้อย ไม่มีอะไรต้องอายเลยค่ะ เพราะคุณกำลังสร้างชีวิตด้วยมือของคุณเอง สังคมอาจชอบยกอาชีพบางอย่างขึ้นไปสูงๆ แต่ความจริงคือ ไม่มีงานไหนต่ำ ถ้าใจเราสูงพอ 2. การดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง ยังมีอีกหลายคนที่รู้สึกอายที่ต้องไปพบจิตแพทย์ หรือเข้ารับคำปรึกษา แต่อย่าลืมนะคะ สุขภาพจิตคือสิ่งที่สำคัญพอๆกับร่างกาย ถ้าคุณล้มแขนหักยังไปหาหมอได้ แล้วถ้าหัวใจเราหนักล่ะ เราก็ควรได้รับการดูแลเหมือนกัน การดูแลใจตัวเองไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าอย่างแท้จริง 3. การเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าตอนอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะอายุ 30 40 หรือ 60 ก็ไม่มีคำว่าสายเกินไป ไม่ต้องอายถ้าจะกลับไปเรียน เปลี่ยนสายงาน เริ่มต้นธุรกิจ หรือเลิกสิ่งที่ไม่ใช่ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรก แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้และเติบโตจากทุกจังหวะชีวิต ทุกคนมีจังหวะของตัวเอง และคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเท่าคนอื่น 4. การเป็นตัวของตัวเอง ถ้าคุณชอบความเรียบง่าย ขี้อาย รักธรรมชาติ หรือแม้แต่ไม่อยากแต่งงาน ก็ไม่ต้องรู้สึกผิดหรืออาย เพราะไม่มีรูปแบบไหนที่เรียกว่าชีวิตที่ถูกต้อง สิ่งเดียวที่ควรยึดไว้คือความจริงใจต่อตัวเอง อย่าให้นิยามของครอบครัว สังคม หรือใครก็ตาม มาทำให้เราต้องแกล้งเป็นคนอื่น ชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เติบโต และมีความสุขในแบบของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำ สุขภาพจิต การเริ่มใหม่ หรือการเป็นตัวเอง ไม่มีอะไรน่าอาย ถ้าสิ่งนั้นคือความจริงใจของเราเอง ขอบคุณที่อยู่กับประโยชน์ดีมีทุกวันจนจบนะคะ ถ้าเนื้อหานี้ให้กำลังใจ หรือทำให้คุณยิ้มได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องดีๆ ในทุกๆวัน ขอให้คุณมีความสุขกับตัวตนของคุณเสมอค่ะ